สวัสดีจ้า คลิปนี้อาอินจะมาสอนวิธีการยกเลิกการเชื่อมต่อ Wallet นะคะสำหรับท่านที่ต้องการขาย ID เนาะเพื่อป้องกันความผิดพลาดหลังจากการขาย ID ไปแล้วนะคะ จะได้ไม่มีการเติมรหัสเติมเงินซ้ำเนาะให้เรากดมาที่เติมเงินนะคะ แล้วก็ กดมาตรงที่ชำระเงินนะคะ หากท่านใดที่เติมผ่าน Wallet นะคะ ให้กดชำระเงินทันที เสร็จทีนี้นะคะ มันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ ก็คือยกเลิกผูกบัญชีค่ะ กดตรงนี้นะ มันจะถามว่าคุณต้องการลบบัญชีนี้ทิ้งหรือไม่ ถ้าคุณต้องการหากชำระเงินผ่าน ในครั้งต่อไปได้ ให้เรากดคำว่าใช่นะคะ แล้วมันจะยกเลิกทันทีนะคะ สำหรับคนที่ต้องการขายรหัสอย่าลืมกดยกเลิกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ